ฮะ
ทำไมชุดพวกมันแสบตาจังอะ
อะไร
ชุดมันนะสิไม่เหมือนชุดเราเลยอะ
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักประหยัด
อ๋อ
เฮ้ย เพื่อน
แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้ได้รางวัลอย่างเยอะเลยมันสามคนน่ะ
เออ
แล้วแม่ผมมาไม่ทันใครที่มาไม่ทันนะแม่ตอนนี้เรามีสแกนได้นะแม่ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับผมเผื่อใครจะสแกนได้เลยนะ ใครมาไม่ทันนะแม่นะโอเควางไว้ตรงนี้เพราะเพราะว่ารางวัลยังไม่ทะลุเป้าสิพ่อ
อ่ะ เอาไอ้บอล
ฮะ
อย่าทำงานน่าเกลียด
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้หยิบของกูมาด้วย
ก็ อย่างที่เขาบอกนะครับงานนี้เป็นงานการกุศล
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากทำบุญก็สแกนให้วอนเข้าไป
ไม่ทำบุญงานอะไร
อืม เนี่ย เราบอกแล้ว
ทำไม
มึง
แผ่นดินแสนหวีเนี่ยอากาศดีอากาศเย็นเห็นไหม
อ่า
อืม
ศพไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ไอ้เบลมึงบ้าไง
ไอเบล
อ่าแล้ว
หายศพที่ไหนล่ะ
อะไร
มัมมี่
พ่อกูยังไม่ตาย
หายอำกันแต่ละอย่าง
ไอ้เบลไอ้บาส ไอ้
เต๋า
ไอ้ทูล
สาว
อ่า
เออมึง จำมาชื่อไม่ได้เลยเอามาเล็กๆลูกหลานนะ
ลูกหลานทั้งนั้น อ่า
มึงนะว่ากูจังเลย
ทำไมล่ะ
เออ
เจอที่ไรมึงก็ว่ากูมันศพตายซากมึงจะอยู่ถึงกูกันหรือเปล่า
ไอเบลอยู่ไม่ถึงจะไปไหนแล้วพ่อ
โอ้โหไอ้พวกเนี้ยอันตรายทั้งชุดเลยนะอ้าว ศรรามลูกพ่อ
เฮ้ย
ไหนเล่า
ลูกเดี๋ยวแกเคลียร์ให้เข้าใจเลยลูกพ่อยังไงเนี่ย เดี๋ยวแกไปพูดที่เขาเสียหายเนี่ยพ่อ
ทำไม
แล้วมาเรียกว่าเป็นลูก
เป็นลูกได้ยังไงเนี่ย
และหน้าตาเหมือนกันเดี้ยเลย
หน้าตาเหมือนกันเดียเลยตอนดวงแก้วแพ้ท้องไปไง
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ไม่
กินพิซซ่า
เดี๋ยวถาม
เออตอนพ่อพยนต์นะแพ้
เดี๋ยวมึงว่าอะไรมึงถามอะไรเกียร์
อะไรนะ ก็ผมถามนะแกเป็นเป็นพ่อเขายังไงแกไปพูดเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
ไอ้โง่มึงไม่รู้เรื่องกันนะพวกมึงไม่รู้เรื่องเด็กๆเอาตอนนี้กูได้ก็ดวงแก้วแล้ว
ทำไมอ่ะ แกไปได้กระดวงแก้วยังไงแกแกบอกท่านผู้ชมไปดิ
อ้าวเดี๋ยวจะว่ากูนอกเรื่องนั้นโทรมาหากูนายโยนมาเล่นไพ่ที่บ้านหน่อย
ดวงแก้วอะนะ
เออ
ชวนแกไปเล่นไพ่
ที่ห้องเลย
เออแล้วไงต่อ
กูก็นึกว่ามียายปนัดดาด้วยมีไอ้ด้วยอะไรไม่มีใครมีสองคน
เออ เล่นไพ่อะไรอ่ะ
ดัมมี่
ดัมมี่เขาต้องสี่ขาสิพ่อ
วันนั้นมีสองคน
อ๋อพ่อยนต์กระดวงแก้ว
เออ
แล้วไงต่อ
เอาก็เล่นกันไปเล่นกันมาตอนนี้ดวงแก้วมีตังค์เยอะลูกชายรวย
เออ
กูก็ตั้งใจจะลองโง่เปโต
เออ เออเออ
เออไม่ตีสักทีหกทุ่มก็ไม่ตี
เออ
ดวงแก้วอมอยู่นั่นแหละ
อมอะไรอมอะไร
อมสเปโต
อ๋ออมสเปโต
เออหกทุ่มก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ตี
เออ
ตีสองก็ไม่ตีอมอยู่นั่นเนี่ย
เออ อมอยู่นั่นแน่
เออ
อมแล้วอมอีก ตีห้ากูจะกลับบ้านตัดสินใจไม่ได้โง่แน่กูปี้เลย
เออ ปี้ไพ่เหรอ
ปี้ดวงแก้วนะ
ไพ่ โหรุ่นนี้ไอ้วอนดูดิกางเกงเปียกๆพ่อเยี่ยวล้นเกงวะเนี่ย วอน
เหงื่อเหงื่อ
ดูดิ
ไม่ใช่เหงื่อหรอกกูว่าแกเริ่มขี้เยี่ยวไม่รู้ตัวแล้ว
โห
อ่ะยังดีอยู่
เดี๋ยวเฮ้ย ทีมงานเอาแพมเพิร์สไปให้พ่อกูด้วย
ใช่ ไม่ใช่เยี่ยวแล้วลูก น้ำกินรีบตัด
อ๋อ
อ่า
น้ำหก
สามหก
กูไม่เยี่ยวไม่อะไรเดี๋ยวจะว่ากูทะลึ่ง
อ่า
อ่าไม่ทะลึ่งครับผมไม่
โอ้รุ่นนี้ไม่ออกจะลมนะ
กูไม่ไม่ไม่เลียราดแล้วกูหนังติ๊กรัดไว้ มาไงล่ะ
แล้วก็หลุดจากแมว
เดี๋ยว
ทำเป็นตอนหมาเลยแกเนี่ยหนังติ๊กตัก
เราเป็นราชทูตเดินทางมาจาก
เราถึงหรือยังฮะ
เขมรัฐ
เป็นอะไรนะ
เรามาถึงแสนหวีแล้วหรือยัง
ถึงแล้ว
แล้วรู้ได้ไงว่าเรามาถึงแล้ว
รู้สิพี่ค่ะกระหม่อมฉันได้ยินเสียงร้อง
ไปลอง
ได้ยินเสียง
เสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเขาเลย
ได้ยินว่าอะไร
เป็นไง
สิบหวีหนอบนอ
มันมีแต่สิบนิ้ว
หน้าด่านไงฟาบาท
มาแสนหวีไม่ได้มาเมืองสิบหวี
สิบหวีก่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอแสนหวีเอง อะไรวะ
เดี๋ยวโนนออกมาสุราอะไรไอ้ไอ้บอลนี่จะว่านอกเรื่องนะ
อะไรกัน
เออหนุ่มๆมันกูหนุ่มๆนะรูปร่างกูยังกระสอนรามเลย
บ้านแกไม่มีกระจกหรือไงเนี่ยพ่อเขาหล่อขนาดนั้นแกเคยเป็นหนุ่มเหรอพ่อ
ไอ้เหี้ยกูโตมาแก่เลยไงเลย
ไม่ถามดูเฉยไงว่าแกเคยหนุ่มเหรอ
เอ้ย
มาสุราอะไรมาสุรา
เอ้ย เอางี้มันเริ่มทะเลาะกันเองแล้ว
เปล่ามันมันมันไม่นึกว่าเราหนุ่มมาก่อนมาสุราอะไร
เออ
ไม่แล้วท่านเป็นใครชื่ออะไรตอนซ้อมก็ไม่มากับเขา
ใคร
นั่นน่ะ
อะไรนะ
ตอนซ้อมก็ไม่มาซ้อมชื่ออะไรในเรื่องอ่ะ
เขาเรียกกูโยนเฉยๆ
มหาเล็กยนต์
เออ
นี่คือราชทายาทแห่งแผ่นดินเขมรัฐ
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านอ้าว
เรา
แล้วทำไมไม่เดี๋ยวพระตบความเลยถวายบังคมสิ
นั่งสิปูนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลง
ไอ้เบลมึงจะดูนิ้วที่ไหนกูเนี่ย
เขาเป็นเจ้า
ไม่ถวายบังคมเล่า
เจ้าเหรอ
เราเจ้าชายเขมรัฐ
แล้วให้กูไหวยังไง
เอาก็ต้องไหวเขาก็เป็นเจ้า
เอ้าเฮียอะไรให้กูไหวยังกูแก่กันมากี่รอบ
แล้วแต่แก
เชิญ
อันนี้ไม่มีใครสแกนแน่ใช่ไหมผมเก็บแล้วนะครับ ไม่ทะลุเป้าจริงๆกู
มีอะไร